ด้านมืดของใจคนลึกจนฝนก็ล้างไม่ออกรอยยิ้มที่ดูจริงใจบางทีก็แค่ซ่อนความหวั่นไหวข้างใน ด้านมืดของใจคนมันลึกเกินกว่าฝนจะล้างออกรอยยิ้มที่ดูจริงใจบางทีมันซ่อนมืดไว้ข้างในคนมันเปลี่ยนทุกวันมันเงาที่หมุนตามไฟลงกับคำว่ารักแต่ใจก็ไม่ได้ก็ไร้ความหมายฉันมองโลกผ่านเลนส์ของความจริงที่บิดเบี้ยวเห็นคนพูดเรื่องบุญแต่หัวใจกลับคิดลายทางที่เขาเรียกว่าดีบางทีมันก็มีงูพิษยกมือไหว้พระทุกวันแต่ในใจยังคิดร้าย ใจคนมันน้ำขุ่นไม่เคยนิ่งเลยสักวันบางคนอยากขึ้นฟ้าโดยไม่สนเหยียบใครขึ้นไปผู้มันเทพทับแต่โลกมันไม่มีขาวดำมีแต่ผลลัพธ์ไม่โยนที่คอยพาใจคนให้ช้ำแสงไม่ได้ชนะเงาแค่เพราะมันสว่างกว่าเงาแค่รอเวลาที่ไฟจะดับแล้วมันจะกลับมากลืนทุกอย่างเห็นคนปลอมจนกลายเป็นแฟชั่นใส่หน้ากากมันเป็นแพ้ถึงไม่พูดถึงคำว่าเรียลแต่หัวใจโคตร fake มิตรภาพก็ทำเพื่อ your engagement yeah
Yeah, yeah, yeah. บางคนมันพลาดแต่ใจมันเป็นดอน บางคนเข้าดูจนแต่จริงๆคุมเกมทั้งหมด อย่าตัดสินใครจากสิ่งที่ตาเห็นพอด้านมืดของใจคนมันซับซ้อนกว่าเงาในกระจก yeah. ไม่รู้ก็ไม่ใช่เทวดาแต่ก็ไม่ใช่ปีศาจเสมอเราแค่ต้องเรียนรู้จะอยู่กับด้านมืดในตัวเองให้ได้เสมอโดยไม่ให้มันกลืนเราไปทั้งหมด โดยไม่ให้มันกลืนเราไปทั้งหมด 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 ด้านมืดของใจคนลึกจนใครก็ลงไม่ถึง บางคนยิ้มให้แต่ในใจเต็มไปด้วยเสียงอืมอย่าที่คุกรน อย่าไว้ใจคำพูดอย่าหลงในสายตาเพราะใจคนเปลี่ยนไวกว่าเข็มนาฬิกา แสงไม่ได้ชนะเงามันแค่เกิดก่อนเท่านั้นเมื่อไฟดับลงความจริงก็กลับมาทันทีในพริบตานี่แหละด้านมืดของใจคนที่ไม่มีใครหนีพ้นแสงไม่ได้ชนะเงามันแค่เกิดก่อนเท่านั้นเมื่อไฟดับลงความจริงก็กลับมาทันทีในพริบตานี่แหละด้านมืดของใจคนที่ไม่มีใครหนีพ้น